ระดับน้ำครับ หมายังต้องว่ายน้ำครับ ก็กำลังขนโต๊ะ ไปทำทางเดินจากหลังวัดครับ สาเหตุเกิดจาก ตรงกระสอบทรายหายครับ บริเวณนี้ครับ ที่ทำให้น้ำท่วม ประมาณ หัวเข่า น้ำท่วม